สวัสดีครับวันนี้อั่งเปาจะพาเพื่อนๆไปทำส้มตำกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาใส่พริกกระเทียมเข้าไป ตำตำตำเข้าไป ตามด้วยผงชูรส มะเขือเทศ ถั่วฝักยาว น้ำตาลสองกระบวย ใส่น้ำมะนาวหนึ่งกระบวย มะขามเปียกหนึ่งกระบวย
น้ำปลาหนึ่งทัพพี
กุ้งแห้ง ถั่วลิสง ใส่เข้าไป ตามด้วยมะละกอ มะขามเปียกหนึ่งกระบวย เสร็จแล้วตำให้เข้ากัน เข้ากันแล้ว ตักใส่จานได้เลย นี่ไงหน้าตาส้มตำของอั่งเปา มากินกันเลย เดี๋ยวลองเอาไปให้แม่ชิมดู แม่บอกว่าอร่อยมาก